สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีจี้เครื่องบินที่โด่งดังมาก นั่นคือคดีจี้เครื่องบิน DB Cooper คดีนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่สหรัฐอเมริกา จอมโจรที่มีชื่อว่าคูเปอร์ได้ทำการจี้เครื่องบินพาณิชย์และขู่กรรโชกจนได้เงิน สองแสน ดอลลาร์ไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในวันนั้น พวกเรามาย้อนเวลากลับไปในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วันนี้เป็นวันพุธหรือเป็นวันก่อนวันขอบคุณพระเจ้า ชายอายุราวๆ สี่สิบ ปีปรากฏตัวขึ้นที่สนามบินนานาชาติพอร์ตแลนด์ในรัฐโอเรกอน เขาสวมสูทและผูกเนคไท สวมเสื้อโค้ทสีดำ สวมรองเท้าสีน้ำตาล มือข้างหนึ่งถือกระเป๋าเอกสารสีดำไว้ ส่วนอีกมือหนึ่งถือถุงกระดาษ เขาตรงไปที่เคาน์เตอร์ของสายการบิน Northwest Orient Airlines ใช้เงินสด ยี่สิบ ดอลลาร์ ซื้อตั๋วเที่ยวเดียวของเที่ยวบิน สามศูนย์ห้า ซึ่งบินตรงไปที่ซีแอตเทิลในบ่ายวันเดียวกัน ชื่อที่ใช้ในการลงทะเบียนคือแดนคูเปอร์ พอร์ตแลนด์อยู่ไม่ไกลจากซีแอตเทิลนัก ใช้เวลาบินเพียง สามสิบ นาที เครื่องบินลำนี้เป็นรุ่น Boeing เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งร้อย เป็นเครื่องบินสำหรับบินระยะสั้นถึงกลางของสายการบินใหญ่ๆในเวลานั้น สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เครื่องบินรุ่นนี้เลิกผลิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และถูกแทนที่ด้วยรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ด บันไดลาดที่ผู้โดยสารบนเครื่องบินใช้ขึ้นลงในปัจจุบันอยู่ที่ด้านข้าง แต่ของสำหรับรุ่น Boeing เจ็ดสองเจ็ด กลับอยู่ที่ส่วนหางของเครื่องบิน การตรวจเช็คความปลอดภัยของสนามบินในตอนนั้นสู้สมัยนี้ไม่ได้เลย แทบจะไม่มีการตรวจเช็คอะไรเลยด้วยซ้ำ แม้กระทั่งสามารถสูบบุหรี่บนเครื่องบินได้ พอคูเปอร์ขึ้นเครื่องแล้วก็นั่งตรงที่นั่ง สิบแปด ซี ที่อยู่ท้ายเครื่อง จุดบุหรี่สูบ สั่งเบอร์เบิลวิสกี้และโซดามาแก้วหนึ่ง เครื่องบินบินออกจากพอร์ตแลนด์ตรงตามเวลาบ่ายสองห้าสิบนาที มีผู้โดยสาร สามสิบหก คนและลูกเรือ หก คนบนเครื่องบิน หลังจากเครื่องบินบินขึ้นไม่นาน เวลาประมาณบ่ายสามโมง คูเปอร์เขียนโน้ตแผ่นหนึ่ง ส่งให้แอร์โฮสเตสบนเครื่องบินที่ชื่อว่า ฟลอเรน แชฟเนอร์ แอร์โฮสเตสได้รับโน้ตแล้วก็คิดว่าเขาจะจีบเธอ ก็เลยเก็บกระดาษโน้ตใส่กระเป๋าเสื้อไว้ ไม่ได้เปิดออกอ่าน คูเปอร์เห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปกระซิบบอกเธอ คุณครับ คุณควรจะดูโน้ตดีกว่านะ เพราะผมมีระเบิด แอร์โฮสเตสได้ยินก็คิดว่าพูดเล่น จึงเปิดโน้ตดู ในนั้นเขียนว่า คุณครับ มีระเบิดอยู่ในกระเป๋าเอกสารของผม ผมอยากให้คุณมานั่งข้างๆผม และผมจะเอาให้คุณดู แอร์โฮสเตสจึงนั่งลงข้างคูเปอร์ คูเปอร์เปิดกระเป๋าเอกสาร ข้างในเต็มไปด้วยสายไฟต่างๆ แล้วยังมีตัวจุดระเบิดสีแดง แปด อัน คูเปอร์กล่าวกับแอร์โฮสเตสแชฟเนอร์อย่างใจเย็นว่า ฝากบอกกัปตันด้วย ผมต้องการเงินสด สองแสน ดอลลาร์ ก่อน ห้าโมงเย็น และโปรดนำเงินใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ ผมยังต้องการร่มชูชีพอีก สี่ ตัวด้วย เป็นร่มหลัก สอง ตัว และร่มสำรอง สอง ตัว เมื่อเครื่องบินลงจอดที่ซีแอตเทิล ให้ภาคพื้นดินส่งรถเติมน้ำมันมาเติมน้ำมันให้กับเครื่องบิน ผมไม่ได้ล้อเล่น ถ้าทำตามที่ผมขอไม่ได้ ผมจะระเบิดเครื่องบินลำนี้ซะ ได้ยินดังนั้นแอร์โฮสเตสจึงรีบแจ้งสถานการณ์ให้กัปตันวิลเลียมสกอตทราบ กัปตันติดต่อศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศทันทีที่ทราบข่าว
ศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศรีบรายงานไปยังแผนกที่เกี่ยวข้อง โดนัลด์ ไนรอบ
ประธานสายการบิน Northwest Orient Airlines
อนุมัติที่จะจ่ายเงินค่าไถ่ตามคำขอ พร้อมกับสั่งให้พนักงานทุกคนให้ความร่วมมือกับคนร้ายเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร หลังจากกัปตันได้รับแจ้งจากภาคพื้นดินแล้ว จึงประกาศออกลำโพงแจ้งผู้โดยสารว่า
ขณะนี้เครื่องยนต์ของเครื่องบินขัดข้องเล็กน้อย ทำให้ไปถึงซีแอตเทิลล่าช้า ขออภัยในความไม่สะดวก เพื่อทำให้ผู้โดยสารบนเครื่องอยู่ในความสงบ กัปตันจึงไม่ได้บอกความจริงออกไป จากนั้นเครื่องบินจึงถูกบังคับให้บินวนอยู่เหนือพูเก็ตซาวด์เป็นเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อให้ภาคพื้นดินได้มีเวลาเตรียมการ ขณะนั้นเอง เอฟ บี ไอ ก็ได้รวบรวมธนบัตร ยี่สิบ ดอลลาร์จำนวน หนึ่งหมื่น ใบ จากธนาคารหลายแห่งในซีแอตเทิลพร้อมกับจดบันทึกหมายเลขธนบัตรไว้ทั้งหมด เตรียมร่มชูชีพ สี่ ชุด และรถเติมน้ำมันไว้ตามคำขอของคนร้าย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็รอให้เครื่องบินลงจอด เวลา ห้าโมงสามสิบเก้า นาที
เครื่องบินลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติซีแอตเทิลทาโคมา ตอนนั้นอากาศในซีแอตเทิลไม่ดี มีฝนตก ตอนนี้ผู้โดยสารทราบแล้วว่าเครื่องบินถูกจี้
หลังจากลงจอด คูเปอร์สั่งให้กัปตันขับเครื่องบินไปที่ลานจอดเครื่องบินที่ว่างอยู่ แล้วให้ผู้โดยสารปิดม่านบังแดดหน้าต่างให้หมด เพื่อป้องกันการถูกลอบยิง จากนั้นประตูที่ส่วนหางของเครื่องบินก็เปิดออก บันไดถูกปล่อยลงมา เพื่อไม่ให้คนร้ายคิดว่าเขาเป็นตำรวจ ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของสายการบิน Northwest Orient Airlines ถึงกับถอดเครื่องแบบออก แล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าธรรมดา พร้อมกับส่งมอบกระเป๋าเป้ที่บรรจุเงินสด สองแสน ดอลลาร์ และร่มชูชีพ สี่ ตัว ที่ประตูด้านหลังของเครื่องบิน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน คูเปอร์สั่งให้ผู้โดยสารทั้งหมดลงจากเครื่อง นอกจากนั้นเขายังปล่อยตัวแอร์โฮสเตสแชฟเนอร์และแอร์โฮสเตสที่ชื่ออลิสแฮนค็อกอีกคน เหลือแอร์โฮสเตสไว้หนึ่งคน และเจ้าหน้าที่อีกสามคน แล้วรถบรรทุกน้ำมันก็ขับมาเติมน้ำมันให้เครื่องบิน ในตอนนี้เองที่คูเปอร์บอกแผนการบินต่อไปให้กัปตันฟัง เขาขอให้กัปตันบินไปทางเม็กซิโกซิตี้โดยคงความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อย นอต
และเปิดฐานล้อเครื่องบินไว้ ปรับแผ่นกระดานชายปีกเครื่องบิน สิบห้า องศา ไม่ต้องเพิ่มแรงดันในห้องโดยสาร
กัปตันบอกกับคูเปอร์ว่าน้ำมันเพียงเท่านี้ไม่สามารถขับไปถึงเม็กซิโกซิตี้ได้ คูเปอร์ตอบว่าคุณไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอก คุณแค่บินไปทางนั้นก็พอแล้ว พวกเราสามารถเติมน้ำมันอีกครั้งได้ที่เมืองลีโนรัฐเนวาดา คูเปอร์ยังขอให้กัปตันเปิดประตูท้ายลำไว้ระหว่างที่ออกบิน แต่กัปตันบอกเขาว่ามันอันตรายเกินไป ซึ่งคูเปอร์ก็ไม่ได้รบเร้าอะไรต่อ กัปตันรู้สึกว่าคนร้ายมีความรอบรู้เรื่องการบิน น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ เวลาทุ่ม สี่สิบ นาที ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสองเจ็ดที่ถูกจี้ก็บินทะยานขึ้นอีกครั้ง มีคนอยู่บนเครื่อง ห้า คนในเวลานี้ กัปตัน รองกัปตัน วิศวกร แอร์โฮสเตส และคูเปอร์ ขณะเดียวกันกองทัพสหรัฐได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ หนึ่งศูนย์หก จำนวน สอง ลำ ไล่ตามโบอิ้งเจ็ดสองเจ็ด ไปติดๆ แล้วยังมีเครื่องบินฝึก ที สามสิบสาม เข้าร่วมด้วย คอยบินตามอยู่ข้างหลัง แต่แล้วเครื่องบินฝึกก็ต้องบินกลับ เนื่องจากมีเชื้อเพลิงไม่พอ หลังจากนำเครื่องขึ้นแล้ว คูเปอร์สั่งให้ทุกคนเข้าไปในห้องนักบิน และห้ามไม่ให้ออกมา เวลาสองทุ่ม แผงควบคุมในห้องนักบิน มีไฟแจ้งเตือนสว่างวาบขึ้น แสดงให้รู้ว่าประตูที่ท้ายเครื่องถูกเปิดออก ตามมาด้วยเสียงดังสนั่นของเครื่องยนต์และลมทันที คณะลูกเรือสอบถามคูเปอร์ผ่านวิทยุสื่อสารว่าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เขาตอบมาคำเดียวว่าไม่ และนี่คือคำพูดสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินจากเขา คณะลูกเรือไม่กล้าถามเซ้าซี้ ผ่านไปสักพักจึงถามขึ้นอีกครั้ง พอเห็นว่าไม่มีเสียงตอบ เลยคิดว่าเขาอาจจะโดดร่มไปแล้วเวลาสี่ทุ่มสิบห้า เครื่องบินลงจอดที่สนามบินรีโน คณะลูกเรือที่ตื่นกลัวต่างไม่กล้าออกมาจากห้องนักบิน แต่โชคดีที่ทุกคนปลอดภัย เมื่อเจอกับคดีจี้เครื่องบินคดีใหญ่แบบนี้ มีหรือที่สำนักข่าวเจ้าใหญ่ๆจะปล่อยให้หลุดมือไป หลังจากที่สื่อทราบข่าว ก็รีบไปรอที่สนามบินเพื่อแย่งกันรายงานข่าว มีนักข่าวคนหนึ่งเขียนชื่อของคนร้ายผิดจากแดนคูเปอร์เป็น DB Cooper แล้วสำนักข่าวใหญ่ก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ทำให้ชื่อของคนร้ายที่จี้เครื่องบินถูกเข้าใจผิดเป็น DB Cooper เอฟ บี ไอ เริ่มสืบสวนทันที อันดับแรกพวกเขาสอบถามแชฟเนอร์ แอร์โฮสเตสที่ใกล้ชิดกับคูเปอร์มากที่สุด เธอตอบว่าเขาดูสง่าผ่าเผย สุภาพมากๆ ตอนซื้อของก็ไม่ต้องให้ทอนเงินเหลือเป็นทิปให้ฉัน ตลอดเวลาเขาดูสงบอย่างน่าประหลาด ดูไม่เหมือนโจรเลย จากนั้น เอฟ บี ไอ ก็สอบถามนักบินสามคนที่ขับตามอยู่ด้านหลัง ทั้งสามคนบอกว่าพวกเขาจับตาดูเครื่องบินอยู่ตลอดเวลา ไม่เห็นมีใครกระโดดร่มลงมา เจ้าหน้าที่สืบสวนเข้าไปในเครื่องบินโดยสาร ก็พบเนคไทสีดำที่หนีบเนคไทประดับมุกและร่มชูชีพอีกสองตัวที่คูเปอร์ทิ้งไว้ นอกจากนี้ยังพบลายนิ้วมือที่ระบุตัวตนไม่ได้อีก หกสิบหก ลายบนเครื่องบิน ไม่มีเบาะแสอื่นใดนอกเหนือไปจากนั้น จากคำให้การของคณะลูกเรือ เอฟ บี ไอ สันนิษฐานว่าเวลาที่คูเปอร์น่าจะกระโดดร่มลงมามากที่สุดก็คือ สิบสาม นาทีหลังจากที่เปิดประตู ซึ่งเป็นเวลา สองทุ่มสิบสาม นาที จากเวลาและตำแหน่งที่เขากระโดดร่ม เจ้าหน้าที่สืบสวนคำนวณตำแหน่งที่คาดว่าเขาจะลงถึงพื้น ซึ่งก็คือเขตใต้สุดของภูเขาเซนต์เฮเลน ดังนั้น เอฟ บี ไอ จึงส่งเฮลิคอปเตอร์ออกไปทำการตรวจค้นพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง นอกจากนี้ยังส่งเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินจำนวนมากออกไปค้นหาตามบ้านของชาวไร่ในพื้นที่ทีละหลัง แต่ก็ไม่พบอะไร
ตลอดเวลาหลายเดือนหลังเกิดเหตุ มีการติดตามเพื่อจับกุมตัวอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเดือนมีนาคมของปีต่อมา เอฟ บี ไอ ส่งทีมสืบสวนอีก สองร้อย คน ประกอบด้วยทหารบกกองกำลังพิทักษ์ชาติ และอาสาสมัคร ทำการค้นหาในเทศมณฑลคลาร์กและคาวลิตอย่างละเอียดเป็นเวลา สิบแปด วัน และเพิ่มเติมอีก สิบแปด วันในเดือนเมษายน ก็พบกับโครงกระดูกในตึกร้าง แต่ต่อมาได้รับการยืนยันว่าเป็นร่างของวัยรุ่นสาวที่ถูกลักพาตัวมาทำร้ายเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน สามารถพูดได้ว่าปฏิบัติการค้นหาของ เอฟ บี ไอ ชุดนี้เข้มข้นมาก แต่ก็ยังไม่มีเบาะแสอะไร เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ พบว่าคูเปอร์มีความเป็นมืออาชีพมากในทุกขั้นตอน แต่พอถึงตอนสำคัญที่ต้องกระโดดร่มกลับแสดงความเป็นมือสมัครเล่นออกมา ตอนนั้นฝนตกหนักมาก นักกระโดดร่มที่มีประสบการณ์จะไม่กระโดดร่มในสภาพอากาศที่เลวร้ายเช่นนั้น หนึ่ง คือมันอันตรายเกินไป สอง คือวิสัยทัศน์ตอนกระโดดร่มจะถูกบดบังด้วยเมฆดำ ไม่มีทางรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ตำแหน่งไหนจากบนท้องฟ้าได้ หากมีผู้สมรู้ร่วมคิดคอยช่วยเหลือเขาอยู่ด้านล่าง ก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะล่อนลงตรงตำแหน่งที่เตรียมกันไว้แม้ว่า เอฟ บี ไอ จะทุ่มทรัพยากรจำนวนมากไปกับการสืบสวนคดีนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็คว้าน้ำเหลว ทว่าในช่วงเวลาหลายสิบปีหลังเกิดเหตุ เอฟ บี ไอ ก็ได้รับหลักฐานบางอย่าง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ด ปีหลังจากเหตุการณ์จี้เครื่องบิน ใกล้กับถนนตัดไม้เส้นหนึ่ง ในรัฐวอชิงตัน พบป้ายของบันไดด้านหลังที่มีหมายเลข เจ็ดสองเจ็ด ซึ่งตำแหน่งนี้บังเอิญอยู่บนเส้นทางการบินของเที่ยวบินปีนั้นพอดีปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เด็กหนุ่มกับพ่อของเขากำลังตั้งแคมป์อยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าหาดทีน่าบาร์ แล้วเด็กหนุ่มก็พบถุงขาดๆที่ริมหาด เมื่อเปิดออกดู ในนั้นอัดแน่นไปด้วยเงินสดมูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์ จากหมายเลขธนบัตรบนเงินสดพบว่าเงินเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเงินค่าไถ่ สองแสน เหรียญในตอนนั้น เอฟ บี ไอ คาดการณ์ว่าเงินเหล่านี้ตกลงไปในแม่น้ำขณะกระโดดร่มลงมา แล้วก็ลอยมาเกยหาดจากนั้น เอฟ บี ไอ ก็ส่งคนไปค้นหาตามชายหาดละแวกนั้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น เอฟ บี ไอ ได้ตรวจพบแร่ธาตุหายากเช่น ซีเรียม และสตรอนเทียมซัลไฟด์ ในอนุภาพที่อยู่บนเนคไทของคูเปอร์ ในยุค เจ็ดสิบ ธาตุพวกนี้หายากมาก แต่มีบริษัทหนึ่งที่สามารถเข้าถึงธาตุที่หายากเหล่านี้ได้ นั่นคือบริษัทโบอิ้งเป็นไปได้ว่าคูเปอร์อาจเคยเป็นพนักงานของบริษัทโบอิ้งในปีเดียวกัน กลุ่มนักสืบพลเมืองพบเข็มขัดโดดร่มที่มีอายุยาวนานหลายทศวรรษในย่านแปซิฟิกนอร์ทเวสต์ถือเป็นหลักฐานที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นของคูเปอร์ เดือนสิงหาคมปี สอง พันสิบเจ็ด ทีมนักสืบพลเมืองได้พบฟองน้ำชิ้นหนึ่งในบริเวณเดียวกัน คาดว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระเป๋าร่มชูชีพของคูเปอร์ และต่อมา เอฟ บี ไอ ก็ได้นำมาใช้เป็นหลักฐาน ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีของการสืบสวน เอฟ บี ไอ ได้สอบสวนผู้ต้องสงสัยไปมากกว่า หนึ่งพัน คน แต่ก็ยังหาตัวเขาไม่พบ หนึ่งเดือนหลังเกิดเหตุ เอฟ บี ไอ ประกาศหมายเลขธนบัตรของเงินค่าไถ่ออกไป เตือนประชาชนว่าหากพบเงินนี้กรุณาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที จนถึงทุกวันนี้หมายเลขธนบัตรของเงินเหล่านี้ยังคง search หาได้ในเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง แต่เวลาผ่านไปเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว ยังไม่มีการใช้เงินแม้แต่ใบเดียว แปด กรกฎาคมปี สองพันสิบหก เอฟ บี ไอ ประกาศยุติการสืบสวนคดีคูเปอร์ เหตุผลก็คือต้องการโฟกัสทรัพยากรและกำลังคนในการสืบสวนไปที่คดีระดับสูงและมีความเร่งด่วนมากกว่า จนถึงตอนนี้คดีก็ยังปิดไม่ได้ ทิ้งไว้เพียงปริศนามากมาย เขาตายตอนที่โดดร่มลงมาหรือเปล่า เขามีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือไม่ เขาหนีไปได้อย่างไร ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ น่าเสียดายที่คำถามเหล่านี้อาจไม่ได้รับคำตอบตลอดไป เอาล่ะ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ